คือไปรอมารอบที่3แล้วของเดือนเนี้ย นึกออกปะ คือมารอบที่3ละ หาไปแล้วค่ะ หู glitter เลยเจ็บตามาก วิ ต้องไปตรวจ เมื่อกี้กินไฟเบอร์ค่ะ โซลิดค่ะ มาคาร่าวันนี้เหรอคะ พี่อยู่อิ่มมาคาร่า เออหนูใช้มาคาร่าอะไรวะ ที่เป็นรูปหมาปะ จำไม่ได้ ใช่มันผิดปกติ ดูจะกลัวเจออะไรของปลอม ก็ เป็นที่ไทรอยด์ด้วย ไทรอยด์มันกลับมาสลวน เพราะหนูเป็นไทรอยด์ใช่ปะ กลับมาสลวน ต้องให้หมอตรวจ ใช่กินยาปรับฮอร์โมนเนี่ยเพิ่งกินยาปรับฮอร์โมนเสร็จ
ดมยาดมเล่นป่ะเนี่ย
เออไหนเอามาดมมา
คงบดอ่ะเอาปะ
เอาก็ได้อะจะได้เสร็จ
เออ เดี๋ยวนี้ ส่งถามเรื่องนี้อ่ะ
เป็ดจ๋า ไปกินข้าวอีกแล้วเหรอลูก ฮะ เฟอร์บี้ตัวเล็กหนูสั่งมาค่ะมันเพิ่งมาถึงก็เลยออกมาเล่น โหมันไม่มีของเลยเฟอร์บี้ตัวเล็กอะ ไทรอยด์เป็นพีเรื่องไฮโปไทรอยด์แต่ว่าหายไปแล้ว ไม่หนูทเน้นหนูบอกว่าหนูทำแบบ ไม่ได้ทำธรรมชาติอยู่แล้วหนูวิทยาศาสตร์เท่านั้น นึกออกปะคะ ไม่แรงไม่แรง เช็ดไม่แรง เป็นคนทำอะไรไวมั้งมันเลยดูเหมือนแบบแรงปะ
ให้คุณบุ๋มมานะ
อืม
อ่ะ
หนูไม่ได้เช็ดแรงนะ
แต่หอมอยู่นะกลิ่นออกมา
แกะเลยพี่จุ๋ม ไทรอยด์เหรอมันแล้วแต่ว่าเป็นแบบไหนแบบ
โอ้ย
อ้วนหรือแบบผอมค่ะ มันมีหลายอย่างด้วย แมวที่เก็บ จากวัดที่เราต้องตายไปนานแล้วอยู่ได้ประมาณไม่กี่วันเองก็ตายแล้ว
3 วันนะ
อืม น้องไม่แข็งแรงสงสาร
พวกแมวยานุ่มนะถ้าเลี้ยงไม่เป็น
แต่ก็
ก็จะไปง่าย
ขนาดเราเลี้ยงมาจนโตขนาดนั้นยังตายเลยเนาะ
เออใช่อย่างพวกอีเห็นไหมอีดำนะ
เนาะไม่น่าเชื่อ
อืม อ่ะ กินดีอยู่นะ กินดีอยู่นะคะ
พีทออกตามหาแก้มบุ๋มอีกปะเนี่ย ถูกต้องแล้วไงอ่ะ
กลิ่นหอมมาก ก็น่าจะให้ confirm กลิ่นปะ
อ๋อนี่ปรับเย็น กลืนค่ะหนูกลืนแรก บิวฝากมาบอกว่า
อืม
น้องมีเรื่อง เรื่องอะไร พูดไปเรื่อยปะเนี่ย
น้องไหน
ไม่รู้ จุ่มลองดม บิวหัวร้อนอยู่ เรื่องจริง เรื่องรองเท้า
อันนี้อ่อน อันนี้ยังไม่
อ่ะมันเย็นขึ้นพี่จุ๋ม
เออแต่เย็นอืม
อ่ะกลับไม่เย็น
อืม
ทะเลาะกับคนในละพี่จุ๋มไปเปิดดูดิ
อุ้ยแต่ชอบอันนี้ว่ะ
พี่จุ๋มไปเปิดดูดิ
ชอบอันนี้อันนี้ดูแบบอันนี้โล่ง ไหน
อันไหน
นี่อันนี้โล่งแต่ว่าอันนั้นยังไม่ดมอันนี้อ่อนไปสำหรับพี่อันเนี้ย
เหมือนกัน หนูชอบอันที่ไม่เพิ่มความเย็น
อืม ชอบไม่เพิ่มเย็น
ผมว่าไม่เพิ่มความเย็นดีกว่า
อันนี้ของคุณบุ๋มนะคะเดี๋ยวพี่ไม่จ่ายตังค์คุณบุ๋มมีแต่ของคุณบุ๋มนะฝาที่ไว้เนี่ยเต็มที่เลยเนี่ย
อีบิวแกล้งป่ะ
ยังอีกเยอะ พี่เก่งว่ายังอีกเยอะ
หมายถึงอะไร
ดูสิหัวร้อนคืออะไรนะ
หมายถึงอะไรนะ
เรื่องจริงปะเนี่ยทุกคน
หมายพี่เก่งหมายถึงอะไรนะ
ของเยอะอีกเยอะ
แพ็คช้าเหรอ แพ็คช้าเหรอมันแกล้งมั้ง อ๋อเขา discredit
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เขาบอกว่าขายแพงอ๋อ หอ บิวเอาอยู่ <laughs> ตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้ว ต้องให้เขารู้จัก แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ เราได้แต่ดูอยู่ห่างๆ อะไรนะใส่ราคาเกินป้ายบิลลดเลยนะ <laughs> ยาดมทำค่ะแต่ว่า
หอมไหมกลิ่นอันนั้นนะ
ต้องให้พี่ผีช่วยดมพี่จุ๋มว่าไงเอาใหม่พี่จุ๋มดมอีกทีคือมันแค่สามมันแค่สองกลิ่น
ไหน อันนี้ตังถืออยู่เนี่ย
มันคือแค่เพิ่มความเย็นกับไม่เพิ่มความเย็นแต่หนูว่าชอบไม่เพิ่มความเย็นว่ะ
ไหนเพิ่มความเย็น
นี่หนังยาง
อันนี้ปรับความเย็นอันนี้ปรับความเย็น ปรับความเย็นไม่ชอบแน่นอน
หรอ
ที่ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่าไม่รู้นะ เนี่ย อันนี้หนึ่ง กินละกินสามคุณลบไปยัง
ไม่เหมือนกัน
มันก็เหรอ
ทำอะไรแต่พอเขารู้อยู่ดีก็ไม่หรอมันหายได้ด้วยหรอแต่ของหนูคืนแรกนะ หน้าหนูเล็กขึ้นใช่ไหมเพราะว่า ไอ้นี่มันน่าจะออกฤทธิ์พวกแบบ อันเทอร่าต่างๆที่ทำไว้มันบอกมันกี่เดือนถึงต้องออกฤทธิ์อะนี่แหละน่าจะถึงช่วงเวลาที่มันออกฤทธิ์ละ นอนค่ะนอนกับพี่พีค่ะ เดี๋ยวก็เข้าไปก่อกวนเขาแป๊บหนึ่งให้เขามีเวลาส่วนตัวอีกแป๊บหนึ่งก่อน พี่จุ๋มฝากทิ้งขยะหน่อยดิ ไอ้บิวมีอะไร
นั่นแหละ
อะไร
มันมีแบบว่า something Jingle Bell Lord of the Ring and the King Arthur อะ
เออแล้วยังไงต่อเราก็ Jingle Bell ให้เขาไปสิ
ใช่แล้วก็น่าจะแบบว่าเดี๋ยวต้องพึ่งกฎหมายนิดนึง
โอ้ยช่างมันเถอะบิว
And the King Arthur and Lord of the Ring อะ
อะไรมองผ่านได้ก็มองจ้า
มองผ่านไม่ได้ดิเพราะมันเห็นอย่างเนี้ยมันเห็นแบบเนี้ยเข้าใจป่ะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเห็นชื่อร้านอ่ะ เหมือนตอนเรื่องหมาพี่ผมจำได้ป่ะเหมือนอย่างนั้นเลย
อะไรนะ
เหมือนเรื่องหมาที่มีคนว่าหมาอะไรงั้นนู่นนี่นั่นตอนนั้น
อ๋ออันนั้นมันเกินไปจ้าอันนั้นมันเสียหาย
อันนี้ก็เกินไปเหมือนกันจริง
เอาแล้วแต่บิวเอาที่สบายใจ
เสียงสะท้อน คือนั่นแหละอย่างที่บอกเดี๋ยวต้องไปเรียก Lord of the Ring and the King Arthur ออกมาตอนเนี้ย
คือการไปฟ้องใครอ่ะลำบากนะตื่นเช้าอะไม่ใช่เรื่องเล่นพี่เคยแล้วพี่เหนื่อย
มอบอำนาจได้ไหม
พี่ไม่สะดวกตื่นเช้า
แล้วเรามอบอำนาจให้เขาไปศาลแทนได้ไหม
บิว เอาเวลามานั่งขายของดีกว่าเสียเวลา
เสียเวลาที่จะไปเสวนาใช่ป่ะ
บอก พี่พูดจริงๆว่าถ้าเราขนาดเนี้ยแสดงว่าเขาก็ถ้าเกิดเขาต้องเอาเรามาเพื่อหากินต่อ ก็แสดงว่าคิดดูแล้วกัน แสดงว่าเขาก็แย่นึกออกปะ
ลูกค้าเหรอ
เขาถึงเอาเรามาพูดแบบนี้ได้นึกออกปะจบ
โอเค
คือเลิกคิดคือ
ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปเรียก Lord of the Ring and the King Arthur
แสดงว่าเราอะ เกิดมาตอนไหนไม่รู้
and the Manchester United
หัดฟังก่อนแล้วค่อยมาถาม
and the โปรตุเกสเป็นบอลยูโรแชมป์เอ้ย
เออดี
โปรตุเกสวะ
อะไรอ่ะ
เอาไงอ่ะแล้วจะกลับบ้านวันไหน
มาลืน ทำงานทุกวัน
กลับบ้านวันไหนอ่ะ เพราะตอนนี้บ้านมันใหญ่มาก
หู อะไร
บ้านใหญ่ตอนเนี้ยรู้สึกโปร่ง โฟล เข้าใจปะ แล้วก็กินน้ำน้อยลงด้วยเพราะว่าไม่ต้องตะเบงเสียงเยอะอะไรเงี้ย
ก็เฉยๆนะเพราะขายที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกัน เขาเรียกว่าไม่ได้ขยายแบบไม่ได้ขยายร้านแต่ขยายสาขา
แต่เห็นอยู่ยอดขายไม่ธรรมดาถือว่ายอมรับ <laughs> ไม่เห็นยอดขายแล้วสงสารคนแพ็คของ <laughs> ไม่เห็นยอดขายแล้วสงสารพี่เก่งนะไม่ไหน เอาจริงป่ะ คือ
หยุด
ถ้าเราอ่ะ
เออ
ยังปวดหัวแล้วพี่เก่งอ่ะจะขนาดไหน
ใช่คือคนขายสนุกแต่คนแพ็คไม่น่าสนุกอ่ะ คนแพ็คน่าจะแบบไม่ไหวอ่ะเอาจริง
หยุดไม่ต้องยุ่งกับของฉันนะปล่อยฉันอยู่เฉยๆฉันอยู่ของฉันเฉย
ให้ช่วยขายไหมล่ะ
ๆไปเหอะไปขายของเหอะเสียเวลาไป บิวอ่ะ
เสียเวลาเสวนา Lord of the Ring and King Arthur ส่วนใครในช่องนู้นนะที่ไม่รู้ผมทำอะไรนะผมขายรองเท้ามาติดตามได้
อืม
และผมก็ได้รับการยืนยันจากไอ้นี่เรียบร้อยแล้ว ผมเป็น creator ของ TikTok นะครับเผื่อใครที่ไม่เข้าใจนี่คือเกาะ
อะไร
อันนี้คือเกาะ TikTok นะ ซึ่งถ้าเรามีตัวนี้อยู่เราจะไม่โดนแบน
ข้างบนบ้านเสียงอะไรดังปึ้ง
เสียงปึ้งคืออะไรอะ
ดังปึ้งเหมือนกระทืบเท้า
เราบอก
นะ
แบบตะกร้า
โอ้
ไม่มีบิวปักตะกร้าเหรอ
อ๋อเขาเออเขาอันนี้ไม่ได้ปักเนาะ
บิวกดออกดิออกไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะไปแล้วจะไปอาบน้ำแล้ว
พี่ผมมีเสื้อเกราะปะ
เออข้างบนเสียงอะไรไม่รู้ดังปึ้งเลย
ไหน ไหนลูกพี่อ่ะ
อยู่บ้านเสียงอะไรไม่รู้ข้างบนดังปึ้ง
อืม อืม
หมาหรือเปล่า
น่าจะหมาละ
ไม่รู้อ่ะปึ้งเหมือนไม่มันปึ้งเหมือนแบบกระทืบอย่างเงี้ย ปึ้งอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรพี่สักมาเยอะ
ไปดูให้หน่อยดีหมาหรือเปล่า
ไม่เขาอันนี้เขาขัง
เอาไหนขึ้นไปดูเดี๋ยวพี่รอข้างล่าง
ไม่เอา
แล้วไง
แต่อยู่ตรงนู้นแต่วิ่งมาตรงนี้เลยเนี่ย
ทำอะไร
โอเคเดี๋ยวไปดูให้
ตุ้มไงข้างบนน่ะเหมือนกระทืบไม่มันกระแทกกรงเปล่า
ไปกูว่า
ไป
หมาไง
พี่ไปคนเดียว
กรงหมาหล่นอย่างนี้เหรอ
ตรงช้อนกงอยู่
เออ
อาจจะไม่จะหล่นได้ไงอ่ะ
มันตรงช้อนกงอยู่
พี่มึงไปกูนี่
ดูให้หน่อยนะ
ไปเหรอ
มึงไปขึ้น
ไหนไหนขี้กลัวอะไรอยู่ดีไหนก็ปอดแหกขี้กลัวมาตอนปกติไม่เป็น
เออดังแบบ
เออปู่เจนล้มเขาถาม
โอ้พ่อล้มหรือเปล่า
ผมปล่อยท่านคิงอาเธอร์เดินไปคนเดียวก็ได้ไปตีไปกู
ไม่แต่เสียงดังมากเสียงดังมากแบบ
ดิวไปดูดิ
เหมือนคนกระโดดเนาะ
เด็กน้อยเข้ามาอย่าง
กระโดดตึ้งอย่างเงี้ย
ไหนดูไหนมันกระโดด
จริง แล้วแต่ก็เลยวิ่งมาตรงนี้เลย เพราะว่าขี้กลัว
ไอบิวไปดูยัง
อ่ะ สัญญาขึ้นไปดูละ สัญญาณหาย รอฟังค่ะ
คือเด็กกระโดดสูงมากเหมือนหนุมานเหมือนไอเนี้ยสมัยก่อนจากวงกำลังจะหายล่าง
พี่ผมหยุดเลย หยุดเลย เหงาไหมพี่ผมเหงาเหรอ
เฮ้อ
ทำอะไรอะขอ
ถามไอบิวดิบิวเหงาเหรอ
เหงา พี่วิวเหงา จริงดังมากดังแบบเหมือนแบบคือคิดว่าพ่อล้มหรือเปล่าแต่คือพ่อหลับแล้วก็จะ
พ่อไปเข้าห้องน้ำแล้วปิดประตูเปล่า
ไม่รู้แต่ดังมากดังแบบเหมือนเสียงประตูปิดอะดังแบบปั้งแต่ว่าเหมือนกระทืบเท้ามากกว่า ก็คือหนีมาเลยหนีมาตรงนี้เลย
ไหนหนี
ก็คือหนูนั่งอยู่ตรงนั้นอะตรงเก้าอี้พี่บุ๋มอะ
เฮ้ยเป็นสิวอ่ะ
วิ่งมาเลยอย่างไว
คุณนะเป็นสิวจุ๋ม
เนี่ยเห็นไหมมีคนได้ยินเหมือนกัน นึกว่ากล้องกล่องหล่น
ไม่นานจัง
ไม่มีอะไรเลย
ถามจริง
เออผมได้ยินเหมือนกันดังมาก
ใช่ไหมได้ยินใช่ปะ
ไม่มี
ได้ยินผมเองปึ้ง
แล้วพ่ออ่ะ
อยู่ห้องคุณผู้ชายนู่นหรือเปล่า
แต่ได้ยินว่ามันเหมือนดังตรงที่แบบว่าแต่ว่าเป็นแบบ
นี่ไงแล้วพี่เขาห้ามแล้วบอกว่าให้มีสติเยอะ
คน
อืม
ๆตั้งสติค่ะพ่อหนุ่ม
วันนี้วัน
โกนค่ะ
วันนี้เหรอ
ที่ไม่มีเรื่องค่ะเขาบอก
วันนี้วันโกน
ขนลุกเลยวิ่งมาเลย พี่อยู่ไปดูพ่อเลยใช่ปะ
ใช่
บนเหรอ
สรุปพ่อนอนปิดประตูห้องน้ำได้
ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ
พี่บงบ๊ายบายสวัสดีค่ะ